สวัสดีครับ ผมสเตฟานนะครับ ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าเก้าอี้มานั่งเนี้ยทำท่าเนี้ยไม่สบาย ผมมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนั้นผมมาเดินที่เนี่ยกับเดียนะครับ แล้วก็ผมหิวข้าวนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรดี ก็เลย อยากกินอาหารปิ้งย่างพอดีนะครับ ก็เลยมาเจอร้านอาหารเกาหลีที่หนึ่งนะครับ ผมทานแล้วผมรู้สึกว่าราคาดีแล้วมันอร่อยมาก คุ้มราคามากๆนะครับ ผมก็เลยคิดกับเดียว่าเนี่ยผมอยากจะมาทำคลิปที่เนี่ย เพราะว่าร้านเนี้ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะช่วงนี้ดู Netflix เกาหลีอยู่แล้วติดเกาหลีนู่นนี่แล้วพอดูหนังเกาหลีเนี่ยแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะมันจะต้องทำให้เรารู้สึกอยากกินเหมือนไอ้พวกที่มันกินอยู่อ่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย น่าจะมีคนสนใจเยอะผมก็เลยจะมาแนะนำร้านนี้ให้นะครับ อยู่ตรง True Digital Park นะผมพาไปดูเลยโคตร อร่อยและราคาดีมาก ไป
Sola, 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 sola. Sola, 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 sola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. See you move fancy, make me wanna hola.
นะ ที่เนี่ยตอนนั้นผมมาทานอ่ะผมรู้สึกว่า ปกติผมจะชอบกิน à la carte มากกว่าบุฟเฟ่ต์นะเพราะว่า ไม่ได้กระแดะนะครับต้องบอกก่อนแต่ผมเป็นคนกินบุฟเฟ่ต์ไม่ค่อยคุ้มผมจะรู้สึกกินแป๊บเดียวผมอิ่มแล้วผมเอาที่ผมชอบกินอร่อยอ่ะเพราะฉะนั้นมันคุ้มผมอ่ะแต่ผมก็บางทีสั่งอะไรที่ผมอยากกินดีกว่าเพราะว่าในเมนู เนี่ยอย่างเมนูเนี้ย ผมไม่ได้ชอบกินหมดเลยนะผมชอบอยู่แค่เนี่ยหมูอยู่มา 3-4 อย่างแล้วก็ข้าวแล้วก็ผัก จบละ ไม่ต้องกินอย่างอื่นกุ้งปูอะไรไม่ต้องเลยนะครับเนี่ยราคาถูกมากนะถ้าคุณจะกินกุ้งกับปลาหมึกเนี่ยเพิ่มเป็น359ถ้าคุณจะกินแค่หมู329เองแต่ เนี่ย30 บาทก็เอาอันนี้ไปเถอะเผื่อแฟนคุณกินเพราะบุฟเฟ่ต์มันต้องกินเหมือนกันหมดไง ไม่ใช่ไอ้นี่มา300ไอ้นี่จะหัวสูง 1,200 ไม่ได้นะครับแต่ที่นี่ไม่มี 1,200 นะมีแค่2ราคา329 359ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่บอกเลยว่าผมรู้สึกว่าในราคา300 บาทอ่ะ กินอาหารเกาหลีอ่ะผมว่ามันคุ้มนะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะเราต้องบอกก่อนมันไม่ใช่ว่า329จ่ายเตรียมมา329เปนะมันมีค่าแวตค่านู่นค่านี่อีกนิดนึง นะครับ สมัยก่อนอ่ะที่โรงเรียนผมเรียนอินเตอร์มันก็จะมีพวกแบบคนหลายๆชาติมันจะมีวันนานาชาติผมเป็นคนไทยคนอิตาลีคนจีนผมก็จะว่าบางปีก็แต่งตัวเป็นเทพจอมยุทธจีนบางปีก็ใส่หม้อห้อมเป็นชาวนาไทยบางปีก็แต่งตัวเป็นคนอิตาลีพ่อผมบอกว่าผมถามพ่อคนอิตาลีใส่อะไรพ่อบอกเลยว่าคนอิตาลีก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนทุกคนปกติก็เลยให้กูใส่เสื้อผ้าปกติเว้ยเสื้อผ้าไปเว้ยไปโรงเรียนไม่ใช่เสื้อผ้าประเพณีอ่ะนึกออกโคตรฮาเลย แต่นั่นแหละ แล้วเราต้องทำอาหารชาติเราไปให้เขาทานคนอื่นทานอ่ะเหมือนแบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ผมแม่งดันชอบอาหารเกาหลีสุด เพราะว่ามันมีคิมบับไอ้ข้าวปั้นที่ผมเคยทำในคลิปลองไปดูได้นะอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ชอบกินไง มันเป็นแบบเขาจะมัดมาเลยแล้วกัดกัดกัดไม่ได้สับอ่ะ อาหารเกาหลีที่อร่อยนะผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมนะ มันเพราะว่ามันมีกับแกล้มให้เราเยอะ ถ้าเราไปกินแบบย่างอย่างอื่นมันจะไม่มีไอ้พวกนี้มานี่คือมันรวมมาแล้วนะไอ้พวกเนี้ย ซึ่งเอาตรงๆผมกินผมก็กินแค่อันนี้นะครับไอ้ผักเนี่ยผมไม่รู้เรียกว่าอะไร ถั่วงอกซึ่งผมชอบกินถั่วงอกผมก็กินง่ายนะจริงๆผมกินแค่ถั่วงอกผัดถั่วงอกกับข้าวก็กินได้แล้วนะครับเนี่ยไอเนี่ย ผมชอบแล้วก็ไอ้มันเนี่ยพอได้แต่ไอ้กิมจิผมไม่ค่อยชอบทานนะครับแล้วก็ข้าวปั้นคิมบับอร่อยญี่ปุ่นมันจะมีเนื้อได้แบบราคาถูกและราคาแพงให้เราเลือกได้ แต่เกาหลีอ่ะเนื้อสังเกตเนื้อแม่งแพงหมด พอไปเกาหลีนะโอ้โหเนื้อแพงมากก็ส่วนมากก็จะกินหมูกันผมกินเนื้อที่นี่แล้วผมบอกเลยว่าเนื้อเฉยๆแต่หมูที่มากับบุฟเฟ่ต์เนื้อมันแพงนะประมาณ400-500 600จานเนื้อชิ้นจานเงี้ยนะไม่จำเป็นแล้วแต่คุณนะครับส่วนตัวผมว่าเฉยๆแต่ว่า หมูที่เนี้ย โคตรอร่อยอร่อยมากผมว่าคุณมาทานนะ คุณ happy แน่นอนราคา329คุณได้ทานเนี่ยนะครับอ่ะเรามาเริ่มดีกว่า พูดเยอะเจ็บคอ กินให้เด็กมันดูล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ คนแรกที่ทำอาหารเกาหลีที่เกาหลีอ่ะ มัน อาหาร homemade อ่ะมันดีที่สุดแล้วถูกป่ะ อาหาร homemade เนี่ยทุกชาตินะครับอาหารไทยทำที่บ้านอร่อยกว่าร้านแน่นอนอาหารอิตาลีอาหารฝรั่งทำที่บ้านมันแน่นอนอยู่แล้วว่าดีที่สุดนะครับบางคนยังเอามาใช้เป็น marketing เลยว่า homemade อาหารเกาหลีเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ง homemade ชัวร์ๆรู้ป่ะทำไมผมถึงรู้ว่าอาหารเกาหลี homemade เพราะว่าไม่มีร้านอาหารที่ไหนอ่ะ มันเริ่มต้นจากการเอากรรไกรมาคิดแน่นอนแต่อันเนี้ยมันต้องเริ่มต้นจากแบบแม่บ้าน นะอยู่บ้านทะเลาะกับผัวไงเฮ้ย เนื้อมันชิ้นใหญ่ไปก็ตัดดิตัดไม่ออกมีดมาอ่ะมึงเอากรรไกรไป แล้วก็ให้เรามานั่งตัดเนื้ออย่างเงี้ย แน่นอนมันต้องเริ่มต้นมาจาก homemade แบบจริงจังถ้าใครรู้จักผมมานานเนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับคนเกาหลีสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมอ่ะ เป็นคนที่ชอบประเทศเกาหลีนะผมอยากไปประเทศเกาหลีมากเลยผมไปแต่ญี่ปุ่นกับยุโรปอะไรเงี้ยตอนเด็กๆผมเคยไปเกาหลีอยู่ ปีหนึ่ง ผมไปเกาหลีผมไม่อยากเล่า detail มากนะผม มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้วอะแต่ผมไปเกาหลีเนี่ยผมทะเลาะกับคนเกาหลีอะอาทิตย์หนึ่งอะ4 ครั้ง แล้วถ้าคนรู้จักผมดีอะผมเป็นคนพยายามแล้วจะไม่มีเรื่องอะแต่ผมไปเกาหลีอะคิดดูนะผมไปทุกประเทศมาไม่เคยมีเรื่องชกต่อย ผมไปเกาหลีอาทิตย์หนึ่งมีเรื่องชกต่อยคนเกาหลี4 ครั้งอะลองคิดดูกันว่าเขาทำอะไรผมบ้างแต่จริงๆเขาทำนะผมไม่ให้เริ่มก่อนแน่นอนผมไม่ค่อยชอบคนเกาหลีเอาชนะบอลกูด้วย แถมมันหลายเรื่องมันเป็นเหมือนประเพณีมันชนกันแต่อาหารเกาหลีเนี่ยผมชอบมากนะครับแต่จริงผมก็ไม่ได้แบบเหมารวมเขาให้หมดนะคือคนเกาหลีดีๆก็มีจริงๆเพื่อนผมก็ยังมีเป็นเกาหลีบ้างนะครับที่หลงเหลืออยู่
แล้วสาวเกาหลีอะพี่
สาวเกาหลีผมไม่ค่อยชอบนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วย ผมว่าสาวไทยเนี่ย the best แล้ว
เมื่อวานยังบอกว่าญี่ปุ่นอยู่เลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ขยับขาได้หนูก่อน
นี่ครับเราทำงานเป็นทีม
ใช่ เป็นไงล่ะ ทีมเวิร์ค
ถาดไม่มีกิมบอลนี่เองจริงๆกินอาหารเกาหลีอ่ะผมไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงหรอกนะผมก็กินตาม ฝรั่งลูกครึ่งไทยนั่งกินเกาหลีเนี่ยย่างๆแม่งไปหมดอ่ะแล้วก็กินนะแล้วค่อยตักตาผมเป็นคนจีนเผื่อบางคนไม่รู้ผมเป็นลูกครึ่งจีนอิตาลีนะแต่ผมเกิดเมืองไทยตาผมเขา เป็นคนจีนมาเลเซียแล้วก็ย้ายไปสิงคโปร์ แต่ ตอนที่โอ้โหตาผมนี่แบบเป็นทหารเป็นรบสงครามโลกมาแล้วนะเว้ยรู้เปล่า ผมขอบอกเลยว่าตาผมอ่ะเขาก็จะชาตินิยมหน่อยนึกออกป่ะคือคนสมัยก่อนอ่ะ เขาก็จะต้องรู้สึกว่าแบบเราต้องรัก เผ่าเราไว้ที่สุดใช่ไหมมันก็จะไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ก็คือแบบทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดอะไรเงี้ย สมัยก่อนคือเขาต้องเอาชีวิตรอดเราต้องเข้าใจเขานะครับว่าเขาต้องรบสงครามพ่อตาผมอายุ16ต้องไปรบสงครามแล้วอะ แล้วท้ายสุดไปอยู่ญี่ปุ่นด้วยไปสอนภาษาจีนคันจิให้กับญี่ปุ่นที่มหาลัยโตเกียวด้วยนะผมเคยถามว่าคนญี่ปุ่นคนจีนน่ะไม่เหมือนกันตรงไหนเขาบอกว่าคนจีนน่ะ ว่าปีหนึ่งอะคนมัน เยอะมากในประเทศแล้วมันเหมือนแบบอาหารไม่พอเขาเลยต้องไล่คนออกไปแต่ถ้าฮ่องเต้เฉดหัวในประเทศคนออกไปเนี่ยมันก็ดูไม่ดีสำหรับฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็เลยต้องสร้างภาพนิดนึงโดยการบอกว่า เดี๋ยวใครเอาพวกขี้คุกออกมาแล้วก็ส่งพวกขี้คุกเนี่ยคนที่แบบเขาไม่อยากเก็บไว้ในสังคมออกไปแล้วบอกมึงไปหาโสมที่รูปร่างเหมือนคนแล้วเดินได้ เอามาให้ฮ่องเต้กินถ้าหาไม่เจอไม่ต้องกลับมามาก็แน่นอนมึงไม่มีทางมีโสมที่วิ่งได้เดินได้แล้ว ก็เลยไม่มีคนกลับมาพวกนั้นก็เลยหลงลอยอยู่ในกลางทะเลจนไปเจอ เกาะที่หนึ่ง ก็อพยพไปอยู่ที่นั่นน่ะใช้เป็นบ้านเลยก็พวกนั้นคือคนญี่ปุ่น นะครับ หลังจากนั้นนะครับอีกประมาณ100-200 ปีก็เริ่มมีคนเยอะขึ้น แล้วก็แบบมันจะมีพวกแบบคนแบบไม่สมประกอบคนแบบพิการบ้างคนอะไรบ้าง อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้แบบคิดเองนะ เขาก็เลยเหมือนว่า ใช้กุศโลบายเนี่ยไปหลอกต่ออีกทีหนึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปหลอกให้พวกนี้ออกไปถ้าไปหาศพไม่ได้ไม่ต้องกลับมา คนที่แบบพิการบ้าง อาจจะเป็นแบบ ไร้ค่าบ้างนู่นนี่ก็ถูกเนรเทศออกไปอีกทีนึงไปเจอเกาะเกาหลี ก็คือ ที่ตาผมสื่อก็คือ คนอีจีนดีสุด ลองมาเป็นญี่ปุ่นแย่สุดคือเกาหลีแต่จริงๆอ่ะผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แต่ที่ผมเล่าเนี่ยผมไม่ได้เพื่อจะอะไรนะแต่ มันตลกเฉยๆที่แบบคนสมัยก่อนเขาคิดอย่างนี้จริงๆนะเว้ยตาผมเล่าให้ผมฟังนี่คือเขาแบบผมถามว่าใช่เหรอตาขนาดผมอายุ16ผมยังรู้เลยว่าไม่จริงอ่ะ ตาผมบอกว่า ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องจริงผมไปเล่าให้แม่ผมฟังแม่ผมบอกอย่าไปฟังนะมันไม่จริงนะแล้วก็ขำคือแบบคิดได้ไงอ่ะแต่นั่นแหละสมัยก่อนเขาสอนกันอย่างนี้จริงๆผมเคยไปถามคนจีนนู่นนี่นะบางคนก็เคยบอกว่าถูกสอนมาแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไม่ต้องดราม่านะครับผมไม่ได้นู่นไม่ได้นี่นะครับแต่แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับรู้ไหมคนเกาหลีทำอะไรเก่งสุด ฮะ
ทำซีรีส์
ทำไอ้กระทะ ที่แม่งไม่ติดเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะ ลู่ทีเดียว เนี่ย กูมาขายกระทะแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ผมจะทานให้ท่านผู้ชมดูนะผมจะทำอย่างเงี้ย จริงๆนะเว้ย จะหยิบไอ้นั้นมาแล้ว คือจริงๆผมไม่ได้ทานแบบนี้นะแต่ผมอยากรู้ว่า มันดูสนุกเดียวอย่างเงี้ย ผมกินอาหารเกาหลีเพราะผมอยากทำแบบนั้นรู้ป่ะ ร้านเนี้ย ผมว่าที่อร่อยอ่ะ เพราะว่าหมูเขาอ่ะมันไม่ได้หมูแบบ คือเราอย่าไปคิดว่าหมูสามชั้นแม่งเหมือนกันหมดนะแล้วอย่าไปคิดว่า หมูแช่เนี่ยมันก็เหมือนกินทุกที่เหมือนกันไม่เหมือนเลยที่เนี่ย หมูมันแบบ รสชาติหมูอะอร่อย ไอการย่างมันขึ้นอยู่กับเราอยู่แล้วนะครับแต่รสชาติของหมูความนุ่มข้างในของหมูเนื้อมันดูไม่แห้งอะจริงๆอร่อยมากนะครับเจ้าของเป็นคนเกาหลีนะครับโทรมาคุยกับส้มตอนเราติดต่อไปแบบคุยไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขาพยายามพูดภาษาไทยซึ่งเก่งมากนะแต่ส้มมันเป็นคนแบบ พูดภาษาไทยกันมันยังฟังไม่รู้เรื่องเลยบางที นิสัยดีมาก
หนูอะเหรอ
เจ้าของ พอเป็นคนเกาหลีเนี่ยอย่างน้อยเราได้ทานอาหารที่มันเป็นเกาหลีแบบ feeling จริงๆอ่ะส่วน บางทีเราไปกินอาหารเกาหลีอ่ะ มัน feeling ไม่ใช่เกาหลีแท้นึกออกปะเราก็จะไม่อินตอนเราดูหนังเกาหลีไง เอาตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูหนังเกาหลีด้วย แต่แฟนผมชอบดูผมก็เลยดูไปด้วย แล้วพอแฟนผมเริ่มเล่าเริ่มอะไรแม่งอินเสร็จปั๊บกูก็ดูด้วยเลยอย่างเช่นวากาบอลอย่างเงี้ยตอนแรกดูอะไรวะ ก็น่าเบื่อเลยผมอยากจะดูหนังแบบซีรีส์ฝรั่งนึกออกป่ะ ลูแปงอยากจะดู Stranger Things นู่นนี่ไม่อยากดู รักข้ามฟ้าอะไรเงี้ยผมไม่รู้ในหนังเกาหลีมันชื่ออะไรเนี่ย แต่นั่นแหละพอดูเสร็จปั๊บสักพักมันไงผมแนะนำนะครับถ้าคุณมาสั่งแบบหมักซอสอร่อยมากนะครับคือผมไม่ได้มาแนะนำอาหารนะ ผมแนะนำว่าคุณมากินที่ร้านเนี้ย เขาไม่ได้จ้างผมนะผมมากินเองแล้วมันดีผมรู้สึกมันอร่อยแล้วผมคิดว่า คนที่ดูช่องผมถ้าอยากกินอาหารเกาหลีมากินที่เนี่ย มันราคาโอเคแล้ว มันอยู่ ในเมืองด้วยนะครับอยู่ที่ True Digital Park ไม่สุก หมายถึงว่ากระเทียมนะใครหยิบกระเทียมขึ้นมาให้กูเนี่ย
หยิบเองพี่
จริงป่ะ แล้วนี่นะครับถ้าคุณชอบ ไม่รู้ทำไมนะเว้ยแต่เกาหลีเนี่ยทำไอ้ซี่โครงหมูเนี่ยอร่อยอันดับ2ของโลก
อันดับหนึ่งพี่
ไทย อันดับ1ไทยเพราะว่ามันมีกระเทียมมันเกรียมมันอร่อย แต่เกาหลีเนี่ย ผมบอกเลยซี่โครงเนื้อก็อร่อยซี่โครงหมูก็อร่อยนะครับถ้าคุณมาที่นี่แล้วคุณอยากกินเนื้อเนี่ยผมแนะนำซี่โครงเนื้อที่เขาจะเอามีดเหมือนเลาะออกมาแล้ว พับ เข้าไปนึกออกป่ะแล้วพอเรายืดมาได้อะนะเราตัดไปโคตรอร่อยเลยนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดของอาหารเกาหลีนะครับคิมบับ อันนี้คิมบับไส้อะไรไม่รู้นะครับ ผมว่าผม ทำอร่อย ได้อยู่ แต่ของผมอร่อยกว่า อ่ะเรามากินข้าวกันไหมเดี๋ยวผมให้ทีมงานมากินด้วยดีกว่าเพราะว่า มันไม่ต้องรีวิวอะไรมากอะ ผมว่า อยากให้เห็นเพราะมันคือบาร์บีคิวเกาหลีอะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ร้านนี้นะครับอยู่ที่ True Digital Park นะลองมาได้นะร้านชื่อ Shinla มาบ่อย Shinla นะครับ ก็ลองมาทานดูได้เพราะว่าผมวันนั้นผมมาทานกับแฟนผมจริงๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าร้านมันอร่อยแล้วคนท่านผู้ชมน่ามาลองนะครับเพราะว่าอาหารเกาหลีบางทีไม่อร่อยบางทีแพงอร่อยแต่แพงแต่ร้านเนี้ยราคากำลังดีนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะถ้าอร่อยนะครับผมหนีแกล้งแต่กล้องผมเล่นกัน True Digital Park แม่งสวยนะเว้ยผมไม่เคยมาก่อนเลยบ้านแม่งอยู่แถวนี้ด้วย แบบมันมีสวนมีอะไรอ่ะดีนะครับร้านก็เยอะอยู่
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that.